ตามรายงานล่าสุดครับจากสื่ออย่างทีมทอล์คครับเขาก็ได้มีการรายงานเรื่องของข้อมูลนะครับแล้วก็รวมไปถึงบทวิเคราะห์นะครับถ้าเกิดโรเบน อโมริมนะครับมารับตำแหน่งสโมสรลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการแล้วเรียบร้อยนะครับในช่วงฤดูกาลหน้าหรืออาจจะเป็นในช่วงตลาดซื้อขายแล้วกันนะครับโรเบน อโมริมจะมีการนำนักเตะจากลีกโปรตุเกสที่มีผลงานโดดเด่นมาร่วมทีมลิเวอร์พูลมีใครบ้างหรือนักเตะ7รายที่มีโอกาสจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลพร้อมๆกับรูเบน อโมริมเนี่ยสามารถเป็นใครได้บ้างแล้วก็ลิเวอร์พูลเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะเหล่านี้มีใครกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันรายแรกครับก็ลิเวอร์พูลเนี่ยมักจะมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับกองหลังตัวกลางอยู่แล้วนะครับก็มีในรายของอันโตนิโอซิลวานะครับแนวรับวัย 20 ปีของเบนฟิก้าที่ผลงานกำลังดีนะฮะซึ่งก็เคยมีข่าวว่าซิลวาเนี่ยสามารถมาเป็นตัวแทนของโจเอลมาติปนะครับฟานไดที่อายุเริ่มมากนะครับแต่ทางลิเวอร์พูลก็ต้องแข่งกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเชลซีอาร์เซนอลเรอัลมาดริดเปแอสเชนะครับที่ให้ความสนใจราคาอยู่ที่ราวๆ 86.7 ล้านปอนด์ได้เป็นเงื่อนไขค่าฉีกสัญญานะครับแต่ด้วยเรื่องที่ว่ารูเบน อโมริมเนี่ยก็คงได้เห็นฟอร์มมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วแหละถึงแม้ว่าจะเป็นคู่แข่งนะแต่เห็นฟอร์มผ่านตาแบบนี้ก็น่าจะมีการพิจารณาการเซ็นตัวเข้ามาเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าราคาจะแรงแล้วก็ต้องแข่งกับหลายๆทีมก็ตามรายที่2ครับกองหลังตัวกลางอีกหนึ่งรายก็คือกอนซาโร อินาซิโอนะครับของทางลิสบอนก็เป็นนักเตะอยู่ในมือของอโมริมอยู่แล้วนะครับลงช่วยต้นสังกัดไปแล้ว150นัดทุกรายการนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกองหลังดาวรุ่งที่น่าติดตามผลงานคนหนึ่งในเวทียุโรปในตอนนี้นะครับก็ได้รับเรื่องของการคาดหมายว่าจะมาเป็นซูเปอร์สตาร์ได้ในอนาคตนะครับมีฟอร์มการเล่นที่ดีนู่นนี่นั่นนะครับที่ผ่านมาก็มีข่าวกับลิเวอร์พูลมาอยู่บ้างอาร์เซนอลแมนยูนิวคาสเซิลนะครับซึ่งแน่นอนพออโมริมมาลิเวอร์พูลก็ได้เปรียบในการคว้าอินาซิโอแน่นอนนะครับราคาก็จะถูกกว่าทางฝั่งของซิลวานะอยู่ที่ประมาณ 51.5 ล้านปอนด์ที่ลิสบอนน่าจะยอมปล่อยตัวในราคาเม็ดเงินขนาดนี้นะครับรายที่3ครับเป็นอลันวาเลล่านะครับกองกลางของ FC ปอร์โตนะครับสำหรับกองกลางวัย 22 ปีรายนี้ครับย้ายมาจากโบคาจูเนียร์มาอยู่กับทาง FC ปอร์โตย้ายมาในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นะครับแล้วก็สามารถเค้นฟอร์มเก่งเป็นกำลังหลักให้กับปอร์โตได้ในทันทีนะครับนะผลงานดีแบบต่อเนื่องนะครับซึ่งทางลิเวอร์พูลอาจจะมีการเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองกลางตัวกลางเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้นะครับสัญญาของทางวาเลล่ามีกับทาง FC ปอร์โตอีกยาวครับจนถึงปี 2028 นะครับเพราะฉะนั้นค่าฉีกสัญญาก็อาจจะสูงหน่อยประมาณ60ล้านปอนด์นะครับรายต่อมาเป็นชาวเนเวสนะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆทีมในอังกฤษแทบจะทุกวันนะครับลิเวอร์พูลแมนยูเชลซีบาเยิร์นเปแอสเชนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงซึ่งลิเวอร์พูลก็เอาจริงเอาจังเหมือนกันนะครับดาวรุ่งวัย19ปีรายนี้ในตำแหน่งกองกลางตัวกลางเนี่ยนะฮะผลงานดีแบบดีวันดีคืนนะครับเป็นตัวหลักของเบนฟิก้าณปัจจุบันไปแล้วนะฮะถึงแม้ว่าอายุยังไม่มากก็ตามนะครับค่าฉีกสัญญาคือปัญหาของทางลิเวอร์พูลเหมือนกันเนื่องจากว่าค่าฉีกสัญญาของเด็กคนนี้อาจจะสูงในระดับ100กว่าล้านปอนด์ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เบนฟิก้ายืนยันมาโดยตลอดครับเกี่ยวกับทีมไหนที่สนใจคว้าตัวเด็กคนนี้ก็ต้องมาในเม็ดเงินมหาศาลนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อาจจะโยงมาทำงานมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลในยุคของอโมริมก็ได้เหมือนกันนะครับคนสัญชาติเดียวกันด้วยแล้วก็มอร์เทนฮุนมานนะครับฮุนมานเนี่ยก็เป็นนักเตะที่อยู่ในการดูแลของทางอโมริมอยู่แล้วนะครับเป็นตัวหลักของลิสบอนอยู่แล้วนะฮะย้ายมาอยู่กับทางลิสบอนในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 นะครับแล้วก็ปรับตัวได้แบบรวดเร็วแล้วก็ผลงานดีแบบต่อเนื่องนะครับนะนักเตะวัย 24 ปีรายนี้เพิ่งให้ออกมาสัมภาษณ์เมื่อไม่นานมานี้นะครับว่าเจ้าตัวยังมีความสุขดีแหละนะครับกับทางลิสบอนแล้วก็ครอบครัวก็ยังแฮปปี้ดีแต่ในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดอโมริมมาคุมลิเวอร์พูลนะครับบางทีก็อาจจะมีการโน้มน้าวให้นักเตะรายนี้ย้ายตามมาก็ได้นะครับนอกจากลิเวอร์พูลมีข่าวแล้วนะครับก็ยังมีสเปอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ให้ความสนใจมิดฟิลด์วัย 24 ปีรายนี้ด้วยนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นสายแบบว่าเน้นเกมรับหน่อยนะครับราคาก็ประมาณ 69 ล้านปอนด์นะครับเป็นเงื่อนไขการปล่อยตัวนะครับแล้วต่อมาครับเป็นเชิงเกมรุกหน่อยตัวด้านข้างก็ได้กองหน้าก็ได้มิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้นะครับนั่นก็คือเปโดร กอนซาเวสนะครับก็เป็นนักเตะคนสำคัญของลิสบอนอีกคนหนึ่งนะฮะแล้วก็มักจะทำผลงานได้ดีมานานหลายปีติดต่อแล้วนะครับวัยเพียงแค่25 ปีนะฮะคือถ้าเกิดย้อนกลับไปครับในตอนที่บรูโน่ออกไปกอนซาเวสนี่แหละที่มีการเข้ามาทดแทนแล้วก็ผลงานดีแบบต่อเนื่องนะครับก็มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการทำประตูโดยตรงไปแล้วถึง122 ครั้งนะครับจากการลงเล่น 170 นัดให้กับทางลิสบอนนะครับแล้วก็มีทีมที่สนใจมากมายทางแอสตันวิลล่าสเปอร์เวสต์แฮมนะครับในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่าสัญญาอยู่ที่68 ล้านปอนด์นะครับก็สามารถดึงเข้ามาเป็นตัวแทนของซาร่าก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกกันไปครับก็คือเป็นนักเตะที่มีความหลากหลายขวาได้ปีกขวานะครับปีกซ้ายก็ได้มิดฟิลด์ตัวรุกก็ได้กองหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็สุดท้ายครับถ้าเกิดอยากอัปเกรดเกี่ยวกับศูนย์หน้าตัวเป้าก็มีตัวเลือกเหมือนกันเป็นนักเตะอยู่ในสโมสรลิสบอนเหมือนกันนะครับแล้วก็ผลงานดีมีประสบการณ์ในอังกฤษอยู่แล้วนะฮะนั่นก็คือวิกเตอร์เกียวเคเรสนะครับก็ผลงานแบบตอนนี้ดีวันดีคืนเลยยิงไปทั้งหมด36ประตู15แอสซิสต์จากการลงเล่น42นัดทุกรายการนะครับอโมริมก็เป็นคนปลุกปั้นด้วยแหละส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ สถิติทั้งแอสซิสต์แล้วก็ยิงกระจายแบบนี้ก็เกิดขึ้นจากอโมริมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากมีการอัปเกรดให้ศูนย์หน้ามีความเฉียบคมเพิ่มขึ้นนะครับบางทีอโมริมก็อาจจะมีการหนีบเข้ามาร่วมทีมก็ได้นะครับแต่ก็มีปัญหาเรื่องของเม็ดเงินพอสมควรนะครับเพราะว่าค่าสัญญาของเกียวเคเรสเนี่ยสัญญาเลยเยอะนะฮะเพิ่งย้ายไปค่าชดเชยเนี่ยมันก็จะเยอะหน่อยประมาณ 85.5 ล้านปอนด์นะครับมีข่าวแบบต่อเนื่องครับสำหรับเกียวเคเรสกับอาร์เซนอลแมนยูเชลซีสเปอร์นะครับแล้วก็ตอนนี้มีข่าวกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับนี่ครับคือ7นักเตะจากลีกโปรตุเกสครับที่มีโอกาสย้ายมาร่วมทัพลิเวอร์พูลในยุคของรูเบน อโมริมในช่วงฤดูกาลหน้าคือแต่ละคนเนี่ยน่าสนใจทั้งนั้นแหละแล้วก็หลายๆทีมให้ความสนใจพร้อมๆกันนะครับเป็นนักเตะที่มีการคาดหมายว่าซีซั่นหน้าจะได้อยู่กับบิ๊กทีมในยุโรปแน่นอนนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยที่มีข่าวแต่จุดหนึ่งก็คือเรื่องของเม็ดเงินนะครับที่ถ้าเกิดอยากได้ตัวแต่ละคนเนี่ยราคามันค่อนข้างสูงนะครับก็รอติดตามกันส่วนเรื่องของคุณสมบัติของรูเบน อโมริมนะครับตามมุมมองของอาเบล ซาเวียนะครับอดีตกองหลังทีมชาติโปรตุเกสแล้วก็เคยเล่นให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาก่อนนะครับเขาก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับทาง BBC เกี่ยวกับกรณีของรูเบน อโมริมที่จะเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ของทางลิเวอร์พูลในช่วงฤดูกาลหน้านะครับทางด้านอาเบล ซาเวียเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นชาวโปรตุเกสเหมือนกับรูเบน อโมริมเนี่ยพูดถึงสาเหตุที่ลิเวอร์พูลเลือกเขามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ต่อจากเจอร์เก้น คล็อปครับหลังจากจบฤดูกาลนี้โดยที่ซาเวียบอกว่าผมรู้จักเขาเป็นอย่างดีมากเขาถ่อมตัวสุดๆนะครับสุขุมแล้วก็มีความคิดที่ชัดเจนเป็นอย่างมากการสื่อสารของเขาในโปรตุเกสมีความซื่อสัตย์แล้วก็เปิดกว้างเป็นอย่างมากบางครั้งในฐานะโค้ชเราจำเป็นที่จะต้องสร้างสมดุลในการสื่อสารระหว่างภายในแล้วก็ภายนอกแต่เขาพูดได้อย่างอิสระนะครับเขาปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ได้แต่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงความเชื่อมั่นข้อแรกครับปรัชญาของลิสบอนเน้นการสร้างทีมจาก Academy แล้วก็การก้าวขึ้นมาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อโมริมยังประสานงานกับการพัฒนาเยาวชนของทีมด้วยเขารู้ดีว่าผู้เล่นบางคนมีคุณสมบัติอย่างไรในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาครับรูเบน อโมริมจะเข้ามาพวกเขาทุ่มเทสร้างทีมมากขึ้นนะครับแล้วก็สโมสรก็ไม่ได้แชมป์อะไรเลยแต่ด้วยการเซ็นสัญญาของรูเบน อโมริมทำให้ทางสโมสรณปัจจุบันก็คือลิสบอนนี่แหละกลับมาสู่เส้นทางอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ปรัชญาของลิเวอร์พูลไม่เคยเซ็นสัญญากับนักเตะที่ดีที่สุดในโลกพวกเขาสามารถจ่ายได้แต่ถ้าเกิดคุณเห็นภายใต้การคุมทีมของทางเจอร์เก้น คล็อปพวกเขาต้องการมีทีมที่เล่นร่วมกันได้ดีที่สุดในโลกซึ่งผมคิดว่าแนวทางของรูเบน อโมริมมีความคล้ายกันมากนะครับผมเคยเล่นที่ลิเวอร์พูลแล้วก็ผมรู้สึกถึงสภาพจิตใจแล้วก็เอกลักษณ์ที่ชัดเจนด้วยความเคารพต่อ Sporting Lisbon ครับผมอยากเห็นรูเบน อโมริมที่ลิเวอร์พูลนะแล้วก็ผมคิดว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญเกี่ยวกับความสำคัญในการค้นหาคนที่ต้องต่อจากเจอร์เก้น คล็อปในช่วงฤดูกาลหน้า